ขึ้นมาทำไมเนี่ย สวัสดีครับ พบกับช่อง ChangFamily นะครับ วันนี้เรามาดูสองหมูอ้วนกัน วันนี้ Good morning Good morning Good morning ลูก Good morning น้องจูเนียร์ Good morning น้องต้นหนาว <laughs> เอ้ย ฝนไม่ตกแล้วนะลูกนะ ฮะ ฝนไม่ตกแล้วนี่ หนาว ฝนไม่ตกแล้วนะครับ เอ้ย ทำไมมันหมุนออกลอกจังเลยเนี่ยฮะ ทำไมมันหมุนออกลอกจังเลยเนี่ย ไหนไหนดู ปู่ดูสิ ปู่ดูตูดหายหรือยัง ฮะ ปู่ดูตูดหายหรือยัง ตูดหนูหายหรือยังลูก ฮะ อย่าซนอีกเด้อ อย่าซนเด้อลูกเด้อ อย่าไปซนอีกเด้อ จะมีอะไรทิ่มนิดหน่อยมันก็จะเป็นฝีเป็นอะไรไปแล้ว กลายพันธุ์ไปแล้วนะ เจ็บนะ เหมือนพี่จูเขาเนี่ย พี่จูเขาไม่เป็นไรเลยนะนี่ เขาหายดื้อแล้วพี่จูดิ เขาเป็นพี่แล้ว เป็นพี่ก็ไม่ดื้อแล้ว เขาเป็นพี่ที่ไม่ดื้อแล้ว จะดูแลน้องนี่ฮะ ดูน้องจ่อยเนี่ย <laughs> ดูน้องจ่อยหนาวนี่ <laughs> เออ ใครว่าจ่อยเนี่ย ผมไม่จ่อยนะ ผมจะตัวโตเท่าพี่จูแล้วนะ คุณปู่ นี่ดู ดู ดู ดูดิ ดูหลังผม ดูหลังผมสิ นู่น แบนเรียบเลย ราบเลย นี่ นี่นะ เอ๊ะ โอ้ จะมาเสกทรายใส่พ่ออีก ไม่ไหวแล้วคุณธันวาเนี่ย ไม่ไหวแล้วลูกนะ ก้อนหินโดนหน้าผากคุณพ่อนี่แตกเนี่ย หมอไม่รับเย็บนะเนี่ย ไม่เอา ไม่เอา อันนี้จะขึ้นไปไหนเนี่ยฮะ จะขึ้นไปไหนครับเนี่ย นี่ฮะ นี่ขานี่ จะขึ้นไปไหนเนี่ย <laughs> ฮะ โอ้ย นี่เห็นไหม พี่จูเขายังไม่ดื้อเลยนี่ฮะ หากินอย่างเดียวนะคนนี้ ไหน อุ้ย ตาหวานจังเลยเนี่ย ตาใครเนี่ย อุ้ย ไหนดูฟันนี่ คุณปู่ดูฟันสิ ฟันมีหรือเปล่า อ่ะ อ้าปากดู อ้าปากไว้ อ้าปาก อ้าปากดูสิ มีฟันหรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ เดี๋ยวโชว์ฟันนะเนี่ย อันนี้แปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ หนาวแปรงฟันหรือเปล่า ฮะ <laughs> โอ้ย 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 แปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย แปรงฟันหรือเปล่าเนี่ย บักละ ทำความสะอาดคอกแล้วล่ะ ทำความสะอาดคอกเด้อ นุ้ย ทำความสะอาดคอกแล้วล่ะ ทำความสะอาดเลย แต่เช้าเลยล่ะ ช่วยกัน โอเค งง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 งนี่ <laughs> ตูดบึกบึก ตูดบึกบึกนี่ฮะ ตูดบึกบึกนี่ฮะ จูเอ้ย อ่ะ พาน้องไปเลยข้างนอก